ดีครับท่านผู้ชมครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับวันนี้มาเช้าที่สุดในโลกเลย เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับผมมาเช้าผมก็เลยมีเวลาเดิน ตื่นห้าทุ่มครับเมื่อคืนนอนหกโมงเย็น ดูบอลด้วยอะไรด้วยเตรียมของด้วยอ่าดูครับ อันดับแรกดูบูธผมก่อนนะครับดูบูธผมก่อนครับ ครับบูธไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับวันนี้มี มีมีอะไรบ้างครับมี มูลไส้เดือน น้ำหมักนะครับดินปลูก เปลือกมะพร้าวสับ ปุ๋ยมะพร้าว แล้วก็ป้ายครับ อันนี้จะเป็นข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามอร่อยอร่อยข้าวหลามอร่อยอร่อยอร่อยมากเลย
อร่อยแซ่บเลียก็บอกมาเลยค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย ผู้ใหญ่กำลังทำอะไรเนี่ย มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
กำลังล้างฝรั่งจ้า
หลังฝรั่งจ้า
ข้าวหมากก็มีนะคะ
เข้ามาก็มีนะคะ อร่อยแก้วมังกรก็มีหลากหลายหลากหลายสับปะรดก็มี
มีผัก
ผักบ้านบ้านเราผักกระแยงก็มีด้วย คุณนายมีอะไรขายบ้างครับวันนี้ ขายข้าวค่ะนี่มาข้าว ข้าวข้าวหางงอกเออขายดิบขายดีนะครับบูธนี้ ขายดิบขายดีขายดิบขายดีอันนี้ต้นไม้ครับ อ่าต้นไม้ครับเรามีหลากหลายนะครับ มีอะไรขายบ้างครับบูธนี้มีอะไรขายบ้างครับ
อ๋อตัวนี้มีผักปลอดสาร
ผักปลอดสารปลูกเองเลย
กระเจี๊ยบเขียว มีแคแดง
โอ้นี้นะอร่อยแค่นี้เนี่ยอร่อยเลยเนี่ย
กวางตุ้งฮ่องเต้อันนี้กวางตุ้งดอก
โอ้ โอ้ทำยังไงได้งามใช่ไหม
ค่ะอันนี้สะเดาทวาย
เหรอผมมันทำไมไม่เป็นดอกเราสบายอ่ะ
กาดขาวแก้ว สายบัว
เดี๋ยวจะมาเหมาเดี๋ยวจะมาเหมาตัวนี้ชอบกินลูกสาวก็ชอบ
ค่ะ อ่าแล้วมีข้าวต้มอร่อยอร่อย
นะข้าวต้มอร่อยอร่อย อ่าวันนี้นะครับวันนี้เรา เรากำลังถ่ายคลิปนะครับเรากำลังถ่ายคลิป บูธนี้มีอะไรบ้างครับนี่บูธนี้มีอะไรบ้าง มีอย่างแน่มีอย่างแน่ ก๋วยจั๊บผมมีก๋วยจั๊บผมมี
มีมะนาว มีไข่
มีไข่จ้า อันนี้มีอะไรมีเสียงเพลงด้วย อ๋อส้มตำหมูเนี่ยอร่อยมากเนี่ยกินประจำเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อไปฝากลูกสาว เดี๋ยวช้าหมดเลยเนี่ยต้องซื้อเร็วๆ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยกำลังถ่ายคลิปแล้วเนี่ยท่านประธานใหญ่ ท่านประธานใหญ่มีอะไรบ้างครับ
มีกล้วย มีมะนาวมะ
มีมะนาว
ส้ม
โอ้มีปลาด้วยมีปลาด้วย
แล้วก็มีมะขามป้อม
มะขามป้อมมะขามป้อม
ขามป้อมยักษ์
มะขามป้อมมะขามป้อมยักษ์มะขามป้อมยักษ์
ยักษ์ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีกล้วยฉาบมีกล้วยไข่
มีกล้วยจับกล้วยจับ กล้วยจับกล้วยจับ โอ้นี่มีหม่ำด้วยมีหม่ำมีหม่ำ หม่ำเนื้อหม่ำเนื้อ อ่าหม่ำเนื้อหม่ำเนื้ออันนี้อันนี้มีวิดีโอมาแล้วเนี่ยแม่เบ้ายังนี่เจ้าแม่ยังขายดี อันนี้อร่อยมากเลยเนี่ยผัดหมี่เนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ
อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยจริงๆอร่อยที่สุดในโลกเลย ผมกินประจำ อันนี้ยำบ่
หมูแนมค่ะ
ฮะ
หมูแนม
หมูแนมอ๋อหมูแนมหมูแนมหมูแนม อันนี้อะไรมั่งเนาะวันนี้วันนี้ เอาขอไปเร็วๆเลยนะครับมันจะยาวเกิน ทุกท่านนะครับทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์จะมีขายที่ มีอย่างแม่มีอย่างเนี่ยวันนี้
วันนี้มีหลายอย่างค่ะ
มีหลายอย่างโอ้เพิ่งสามนาทีเอง
มันห้านาที
มันห้านาทีมี มีกล้วยมีหน่อไม้
ผักสวน
เออมาหยุดอ่านี่มีข้าวหมาก มีหมากกอ มีฮอลแลนด์ด้วยฮอลแลนด์กล้วยหวีใหญ่จังเลย อ่าวันนี้มีอะไรบ้างนี่มีอะไรบ้างโอ้มีมะม่วงดอง เออผมก็ทำนั่นเนี่ยแต่ยังไม่ได้เอามาขาย <laughs> อ้าว ทางนี้มีอะไรบ้าง โอ้โหหลากหลายนะครับ หลากหลายหลากหลายครับตลาดประชารัฐตลาด โอ้มะขามดองขามแช่อิ่มป่ะแม่ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ดองอันนี้
ดองดองดองอ่าโอเคโอเค เดินหานะครับมาถึงครับตลาดแล้วกว้างมาก <laughs> กว้างขวางกว้างขวาง เอางั้นป๋ามีอะไรขายบ้างป๋าโอ้โหป๋าเรา ทำงานหนักเลย เอาอะไรว่าอะไรเอามีอะไรจะคุยบ้างแล้วเนี่ยกำลังถ่ายคลิปนี่ เอาเร็วเลย มีพลัง มีละมุด มีผัก อยากจะเพิ่งซื้อหมดนะครับมันมาซื้ออยู่ไหน <laughs> ขายดิบขายดี เจ้าของพอขายดอกมือนี่มาเที่ยว อ้าวมีของขายมีอะไรบ้างบูธนี้มีข้าวจี่ด้วย โอ้ไม่ได้กินข้าวจี่นานเลยเนี่ยต้องไปกินข้าวจี่ นี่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 ข้าวจี่จานนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก อันนี้มีผักมีน้ำพริก อันนี้มีเสื้อผ้าสวยๆจาก จากไหน จากบัวลายสั่งตัดได้เลยใช่ไหมครับ เอากลับมาที่นี้มาต้นไม้แล้วครับมาต้นไม้ บูธนี้มีมีอะไรเนี่ยมีมีสะเดาน้ำปลาหวาน มีปลาร้ามีน้ำตาลมะพร้าว อันนี้มีอะไรมีอะไร
มีคนขาย
มีคนขาย
คนรอ อ่ามีคนขาย
มีคนขายหล่อๆ
มีต้นไม้หลากหลายสีดูแล้วสวย
มีต้นไม้หลากหลาย เอาละครับเชิญนะครับอ่าใครซื้อแล้วรวย เชิญนะครับทุกวันศุกร์นะครับตลาดตลาดหน้าศาลากลางนะครับจัดเต็มครับวันนี้ฝนก็ไม่ตก วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ยี่สิบห้านะครับเรามีทุกวันศุกร์นะครับ เดินกลับมาบูธตัวเองแล้วครับคนแน่นเอียดเลย <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา เยี่ยมชมตลาด สีเขียวของพวกเรานะครับเดินอีกรอบหนึ่ง วันนี้คึกคักนะครับฝนไม่ตกนะครับตอนแรกคิดว่าฝนจะตก นี่นะครับมะพร้าวสุดยอดเลยดูการผ่ามะพร้าวครับระดับมืออาชีพนะครับไม่ธรรมดานะเนี่ยครับ ถ้าไม่มืออาชีพทำไม่ได้ครับเจาะชึบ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  อ้าวเชิญนะครับมีผัดไทย มีโอ้โหผัดหมี่โคราชห้าห่อร้อย โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย โรงงานมาเองครับโรงงานมาเองครับ โรงงานมาเองไม่แถมบ้างบ่โรงงานมาเองนี่ <laughs> แถมไม่ได้เลยใช่ไหม
ตั้งทอนจ้ะ
เอาละอาคุณแม่จะให้ตังทอนตะกี้มาซื้อถั่ว ขอบคุณครับเนี่ยมาซื้อถั่วเจ้านี้อร่อยมากครับนี่ถั่วยาวยาวเป็นกิโลเลย
ทั้งยาวทั้งใหญ่เลย
นี่ยาวทั้งใหญ่ <laughs> มะเขือยาวทั้งใหญ่ อันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีขนมจีบกุ้งค่ะ
เออนี่จะ โอ้อย่างอร่อยเลยเนี่ยอันนี้เจ้านี้อร่อยมาก นี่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 ซาลาเปานมสด สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ นี่อะไรนะโลโก้โลโก้เนี่ยนี่ของจริงนะเนี่ยโลโก้ของแท้ เจอที่ไหนซาลาเปานมสด เอาเจ้านี้มีอะไรบ้าง โอ้นี่เดี๋ยวต้องให้ที่สิบนาที พระเอกผมไปไหนพระเอกเอามาอันนี้มีพริกขายด้วยโอ้โหน่ารักน่ารักน่ารัก
นกนกนกเอามาปลูกให้
<laughs>
ดกค่ะ
ปลูกเองไม่ค่อยติดใช่ไหม นี่ผักจานนี้ก็อร่อยครับนี่ผักสลัดเลยอย่างดีเลย เนี่ยโอ้ยซื้อกัน มือประวิงนะครับ อ่าตรงนี้มีอะไรบ้างมี โอ้มีซาลาเปาไม่ใช่นางเล็กเล็กนี่ บาร์บีคิว มีอะไรบ้างลูก หลากหลาย
ชีสช็อกโกแลตเค็มหวาน
โอ้โหอร่อยเลยเนาะ รอดูนะครับดูดูดู ดูโปรแกรมดูรายการเขาอย่างยอดเยี่ยมเลย มีที่นี่ที่เดียวครับนี่แกงปักใต้ครับผมกินทุกเช้าครับ ผมกินเมื่อเช้าผมกินตั้งแต่ตีห้าผมมาตีสามเมื่อเช้ามานอนเฝ้า อ้าวซาลาเปาโอเลี้ยงน้ำกระเจี๊ยบลำไย โอ้วันนี้ออกแม่แพ้ลูกหลายขนาดเลยครับพี่น้อง มีปลาทอดมีอะไรโอ้เยอะแยะมากมาย อ้าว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 เชิญนะครับเชิญนะครับ ทางไหน ทางนี้อยากออกสื่อด้วยใช่ไหม เอาว่าอะไรมีอะไรคุณเป็นมีอะไร
มีหมู
อ่าหมูอยู่ไหนหมู
นี่หมู
มีหมู ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มได้อ่ามีหมูโอ้โหขายดีขายดีขายดี
มีหมูมี
สวัสดีครับผมอยู่นู้นอยู่นู้น โอเคโอเค วันนี้มามาแรกอยู่หัวแถวเลย หาแถวโอเคโอเค ใส่คลิปใส่คลิป กำลังเรียกเรียกวิวจาก YouTube อยู่ นี่ครับดูกระทะร้อนๆเลยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทอดกันสดๆเลยครับที่ตลาดนี้มีแห่งเดียวนะครับในประเทศไทยเนี่ย ขอบคุณทุกท่านนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับอยากจะเลี้ยงไส้เดือนอยากจะ ใช้มูลไส้เดือน อยากจะเลี้ยงไส้เดือนอยากได้มูลไส้เดือนอยากได้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้านะครับวันนี้อากาศดีดี อากาศดีมากครับกลับมาที่เดิมนะครับหลายรอบนะครับแถวนี้ วันนี้อยู่หัวแถวยังไม่มีอะไรเห็นเลยเปลี่ยนที่ วันนี้วันนี้เปลี่ยนที่ครับยังไม่มีใครมาเยี่ยมเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับผมสวัสดีครับ